อัญญาบอนสีสวัสดีครับมาพบกับอัญญาบอนสีวันนี้ อี พี ที่สามสิบเอ็ด ไม้กระถางหกนิ้ว ไม้ด่างไม้ป้ายไม้สวยไม้แล กระถางหกนิ้ว ก่อนการนำเสนอนะครับขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว จัดส่งแบบทั้งกระถางห่อด้วยลังกระดาษ หากท่านสั่งหลายต้นก็แพ็คในกล่องอีกทีหนึ่งเพื่อให้ บอนสีไปถึงพร้อมๆกัน เมื่อบอนสีไปถึงลูกค้าแล้วนะครับ ให้ลูกค้าทำการแช่น้ำไว้ อย่างน้อยครึ่งกระถางเป็นเวลาหนึ่งวัน ให้แกะออกจาก กล่องตอนเย็นๆนะครับ เนื่องจากว่าอากาศช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะมีความชื้นและก็ไม่ร้อนบอนสีของเราก็จะได้สดชื่น หากบอนสีมีลักษณะ เหี่ยวเฉาหรือว่า ใบของเขาอ่อนลงนะครับหาไม้ประคองไว้ให้เขาตั้งขึ้นนะครับเมื่อแช่น้ำเสร็จแล้ว เขาก็จะอยู่ในทรงที่เราตั้งไว้ให้ หากปล่อยให้เขาเอ็นนะครับ ใบออกด้านข้าง แบะออกด้านข้างเขาก็จะทิ้งใบ เดี๋ยวบอนสีของเราจำนวนใบน้อยก็จะหาอาหารได้น้อย ก็จะ โตช้านะครับแข็งแรงช้า สำหรับระยะเวลาในการจัดส่งนะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันภาคกลาง ภาคตะวันออกใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการ up size กระถางนะครับ ให้ทดลองครับ นำบอนสีไปวางในไว้ในพื้นที่ที่ท่านต้องการวางก่อนนะครับ หากบอนสีไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ ในภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับให้ทดลองวางหนึ่งสัปดาห์ หากบอนสีไม่เหี่ยวไม่เฉา ให้ทำการ up size กระถางได้เลย แต่หากบอนสีเหี่ยวเฉาใบตกนะครับต้องมาดูว่ารดน้ำไม่เพียงพอหรือ พื้นที่นั้นมีแดดมากเกินไปนะครับลองวิเคราะห์ดูสองอย่างนี้ก่อน หากวิเคราะห์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ทำการแก้ไขแล้วอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับแก้ไขเสร็จแล้วบอนสีสดชื่นก็ทำการ up size กระถางได้เลย ทำแบบนี้นะครับบอนสีของเราที่ ซื้อไปใหม่ๆนะครับก็จะโต และก็แข็งแรงเร็วขึ้น ไม่ยุบง่ายนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ทุก อี พี ไม้กระถางหกนิ้วจะมีค่าจัดส่งนะครับ จะจะรับกี่ต้นก็ได้ค่าจัดส่งห้าสิบบาท เจ้าสาวกระถางนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เจ้าสาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สีสวยๆแบบนี้นะครับ ฟอร์มประมาณนี้นะครับสองต้นในกระถาง เจ้าสาวกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าม้ากันทกะม้ากันทกะ กระถางนี้มีทั้งหมด สองต้นนะครับหลอดใหม่สามต้นนะครับ สองต้นกับหนึ่งหน่อหลอดใหม่มาทั้งสาม ม้ากันทกะ กระถางนี้ให้ไปในราคาเจ็ดสิบบาทครับม้ากันทกะ กระถางหกนิ้วราคาเจ็ดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่ารัตนสินรัตนสินกระถางนี้ป้ายทุกใบครับหลอดใหม่มาก็ป้ายนะครับ รัตนสินกระถางนี้นะครับให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาท รัตนสินให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาท กระถางนี้มีชื่อว่าเจ้ากรุงอังวะเจ้ากรุงอังวะ กระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นเจ้ากรุงอังวะกระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับเจ้ากรุงอังวะแปดสิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะครับให้ดูใบของเขาด่างๆสวยๆแบบนี้นะครับเจ้าจักรพรรดิ หลอดใหม่ นี้หน่อนะครับหน่อของเขาโตขึ้นมาก็ ด่างขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้นะครับสวยๆให้ไปในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิ ด่างสวยๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับแผงเขียวแบบนี้นะครับเขียวอมชมพูกัดหน้า ถ้าต้นอายุเยอะแล้วกัดสีก็ประมาณโทนชมพูประมาณนี้นะครับ ดารานพรัตน์แผงเขียวต้นนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับดารานพรัตน์แผงเขียวห้าสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะครับสาลิกาลิ้นทองก็ กัดสีกระดูกขาวแบบนี้กัดผืนออกชมพูนะครับโทนชมพู กระถางนี้นะครับมีสองต้นกับหนึ่งหน่อนะครับหนึ่งหน่อด้านล่างเล็กๆสาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสาลิกาลิ้นทอง ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางนี้มีชื่อว่าพลายจันทร์ครับพลายจันทร์ก็จะเป็นบอนป้ายสีเขียวป้ายเขียวเข้มแบบนี้นะครับกระดูกออก ชมพูกัดพื้นนะครับ สีรส น้ำตาลอมชมพูนะครับ แบบนี้นะครับ พายจันทร์กระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับพายจันทร์ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าชมพูทวีปนะครับชมพูทวีปตัวนี้ยังไม่ป้ายนะครับมีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อนะครับชมพูทวีป ชมพูทวีปกระถางนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับชมพูทวีป ยังไม่ป้ายนะครับให้ไปราคาห้าสิบบาทครับ กระถางนี้ก็เช่นกันนะครับชมพูทวีปที่ยังไม่ป้ายนะครับกระถางที่สองมีสองต้นนะครับ กระถางนี้มีสองต้นให้ไปในราคาหกสิบบาทครับกระถางเมื่อกี้ห้าสิบกระถางนี้หกสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าหนุมานอมพระพานะครับหนุมานอมพระพากระถางนี้มีทั้งหมดสองต้นนะครับ ให้ดู กัดสีมาแล้วแบบนี้นะครับสีสวยๆนะครับ กระดูกสีชมพูนะครับ กัดพื้นใบสีขาวและขอบสีเขียว หนุมานอมพระพากระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับหนุมานอมพระพาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าขุนสุภานะครับขุนสุภาก็กัดสีก็จะเป็นโทนออกส้มประมาณนี้นะครับ ส้มๆประมาณนี้แต่สวยกว่านี้นะครับ เข้มกว่านี้เยอะกระถางนี้นะครับมีทั้งหมด สามต้นนะครับ สวยๆฟอร์มสวยๆแล้วนะครับสามต้นในกระถางนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ขุนสุภาให้ไปในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับกระถางนี้ก็ชื่อขุนสุภาเช่นกันนะครับกัดสีแบบนี้นะครับ มีลักษณะการกัดสีของเขาก็จะเข้มน้อยกว่า ยุทธหัตถีนะครับ การดำเช่นกันเป็นบอนสีเน้นกระดูกนะครับ ลวดลายความสวยงามของกระดูก ขุนสุภากระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับขุนสุภาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ กระถางนี้นะครับกัดสีสวยๆแบบนี้นะครับให้ดูชัดๆนะครับ มีชื่อว่านายเมืองนะครับนายเมือง มีหนึ่งต้นนะครับนายเมืองหนึ่งต้น ฟอร์มหนาๆแบบนี้ นายเมืองให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนายเมืองราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางนี้ครับมีชื่อว่าปลายฝนครับปลายฝนก็จะกัดสีหวานๆแบบนี้นะครับ มีเม็ดสี กัดสีสีชมพูนะครับเหลือเม็ดสี เขียวเข้มไว้นะครับ บางส่วนนะครับ ปลายฝนกระถางนี้นะครับให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับปลายฝนให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้ก็มีชื่อว่าปลายฝนเช่นกันนะครับปลายฝนกระถางนี้นะครับ ก็หนาแบบนี้นะครับ หนึ่งต้นในกระถางเป็นบอนที่ใบดกนะครับกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับปลายฝน หนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วครับสีชมพูสีออกโทนสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับ ธาตุบางแก้วกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หาดบางแก้วให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าอาสงไขยนะครับอาสงไขยก็จะเป็นบอนป้ายเขียวนะครับ ถ้าเขาไม่ป้ายเป็นเจ้าพญานาหมื่นสีประมาณนี้ครับที่ไม่มีสีเขียวเขาก็มีความสวยของเขานะครับ อสงไขยกระถางนี้นะครับมีสองต้นในกระถางป้ายสวยทุกกระถางป้ายสวยทุกต้นนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทครับ ความโตๆแบบนี้แล้วนะครับรับไซส์กระถางได้เลย เพียงแค่พักดูพื้นที่ก่อนว่าเหมาะสมหรือไม่ หากเหมาะสมแล้วนะครับบอนสีสดชื่นดีก็ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลย อสงไขยกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าซับอัมพรครับซับอัมพรสีสวยๆวันนี้นะครับเป็นบอน ใบดกเช่นกันนะครับ ฟอร์มเตี้ยนะครับใบดกซับอัมพรกระถางนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยบาทครับซับอัมพรหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าราหูอมจันทร์ ราหูอมจันทร์กัดสีมาแล้วสวยๆแบบนี้นะครับ ราหูอมจันทร์ใบหลอดใหม่เข้ามาเขาก็กัดสีมาสวยเลยนะครับ ราหูอมจันทร์สีสวยๆแบบนี้นะครับให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับราหูอมจันทร์ ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ราหูอมจันทร์กระถางที่สองครับ หลอดใหม่มานะครับหลอดใหม่กัดสีมาแล้วแบบนี้นะครับ สุขภาพของเขาแข็งแรงนะครับใบของเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าเป็นบอนสีนะครับ ถ้าใบของเขาเล็กลงเราต้องหาสาเหตุนะครับว่าเขาเล็กลงเพราะอะไร ขาดน้ำหรือว่ามีแมลงโรคแมลงเข้าทำลายหรือว่า อากาศช่วงนั้นร้อนเกินไปก็ควรให้น้ำเพิ่ม ราหูอมจันทร์กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับราหูอมจันทร์หนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าฉัตรทินกรนะครับ ใบกลมด่างสวยฟอร์มเตี้ยนะครับ กัดสีสวยๆนะครับ กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ฉัตรทินกรให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าตุลาการตุลาการก็ใบสีเข้มๆแบบนี้นะครับเป็นใบ ออกทรงใบพัดนะครับ ตุลาการตุลาการกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับตุลาการ ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าเมืองนครทุมเมืองนครทุมก็จะมี เป็นบอนด่างแบบนี้นะครับ ด่างออกสีส้มนะครับกัดสีออกสีส้ม เมืองนครทุมกระถางนี้ เมืองนครทุมให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับเมืองนครทุมให้ไปในราคาแปดสิบบาท กระถางนี้นะครับมีชื่อว่าพรพระร่วง พรพระร่วงกระถางนี้มีทั้งหมด สองต้นนะครับ พรพระร่วงกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับพรพระร่วงหนึ่งร้อยบาท กระถางนี้นะครับมีชื่อว่าสาวนครชัยศรี ด่างสวยๆแบบนี้ครับสาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับสาวนครชัยศรีให้ไปในราคาแปดสิบบาท สาวนครชัยศรีกระถางที่สองครับกระถางนี้ใบดกใบหนาแล้วก็มีหน่อด้วยนะครับ สาวนครชัยศรีกระถางที่สอง กระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ สาวนครชัยศรีให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้เป็นบอนโชกระดูกนะครับมีชื่อว่าบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์สวยๆแบบนี้เลยนะครับมีทั้งหมด สามต้นนะครับ หน่อเขาโตแล้วถึงขั้นเลือกต้นได้แล้วนะครับ บันดาลทรัพย์กระถางนี้นะครับให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับบันดาลทรัพย์ กระถางนี้สามต้นให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ กระถางนี้เป็นบอนสีสวยนะครับเป็นบอนสีหวานๆบอน ชื่อว่า บัวชมพูบัวชมพูกระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับบัวชมพูให้ไปในราคาแปดสิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าตุ๊กแกก้านดำนะครับตุ๊กแกก้านดำมีทั้งหมดสองต้นในกระถางนี้นะครับ กระถางนี้ตุ๊กแกก้านดำมีทั้งหมดสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ตุ๊กแกก้านดำหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระถางนี้เป็นบอนโชกระดูกครับมีชื่อว่าสาวขอนแก่นสาวขอนแก่นกระถางนี้นะครับ ให้ดูด้านล่าง สาวขอนแก่นกระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับสาวขอนแก่นราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเมืองฉิมพีนะครับเมืองฉิมพีก็ใบจะสวยแบบนี้แล้วก็ สีชมพูนะครับที่เห็นนี่เขาก็จะกัดได้เต็มใบมากกว่านี้ ช่วงนี้ก็แดดไม่ค่อยมีนะครับฝนค่อนข้างที่จะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เมืองฉิมพีกระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับเมืองฉิมพี ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าม่วงมงคลนะครับอยู่ในตับมงคล ใบนี้ป้ายเขียวด้วยนะครับม่วงมงคลกระถางนี้ให้ไปในราคาหกสิบบาทครับ ม่วงมงคลให้ไปในราคาหกสิบบาทครับ กระถางนี้ครับมีชื่อว่าออมนาคนะครับออมนาคกระถางนี้นะครับ ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับออมนาคให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ อ๋อของเขาลำต้นของเขานะครับใหญ่มากแล้วนะครับ สูงมากด้วยนะครับประมาณสี่สิบเซน กระถางนี้มีชื่อว่าสมประสงค์นะครับเวลาเขากัดสีเขาจะมีโทนออกส้มประมาณส้มกว่านี้นะครับ เยอะมาก เยอะนะครับ ส้มกว่านี้เยอะก็มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อนะครับหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ สมประสงค์กระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ สมประสงค์กระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะครับให้ดูหน้าของเขาชัดเจนนะครับ กระดูกเข้มๆแบบนี้ก้านสีดำนะครับแข็งแรงนะครับก้านใหญ่ด้วยนะครับ เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับเรียกทรัพย์ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเรียกทรัพย์เช่นกันนะครับใครชอบกระถางที่หนึ่งบอกกระถางที่หนึ่งครับ ใครชอบกระถางที่สองกระถางที่สองนะครับที่คือกระถางที่สอง กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับก้านแข็งๆหนาๆ ก้านดำแข็งแรงแบบนี้ ใบกลมกระดูกชัดนะครับกัดสีสวยๆ เรียกทรัพย์กระถางที่สองให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเทพดาราครับกัดสีชมพู อมแดงสวยๆแบบนี้นะครับกระถางนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยบาทครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นบอนกาบด้วย เทพดาราให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้นะครับมีชื่อว่ารุ่งสุรีนะครับให้ดูหน้าไม้ ใบของเขาใบใหม่ของเขามาก็จะออกโทนขาวๆก่อนเดี๋ยวเขาค่อยๆกัดสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ รุ่งสุรีกระถางนี้ให้ไปในราคา หนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มใหญ่ๆโตๆนะครับสูงสามสิบเซนแบบนี้นะครับ เงาของเขาก็ใหญ่แบบนี้ หัวของเขาก็น่าจะใหญ่แล้วนะครับ สังเกตจาก ลำต้นนะครับ รุ่งสุรีกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับรุ่งสุรีราคาหนึ่งร้อยบาทรุ่งสุรีกระถางที่สองครับรุ่งสุรีอีกหนึ่งกระถางนะครับกระถางที่สอง กระถางนี้ออกโทนขาวนิดนึง รุ่งสุรีกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับ รุ่งสุรีให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันกระถางนี้มีชื่อว่ารัตนมณีครับรัตนมณีกระถางนี้สูงสี่สิบเซนนะครับ สูงสี่สิบเซนแล้วก็มีหน่อมาแล้วนะครับ มีหน่อมาแล้วด้านข้างหนึ่งหน่อลำต้นของเขาแข็งแรงนะครับ ลำต้นใหญ่แบบนี้ หัวของเขาน่าจะมีหัวใหญ่แล้วนะครับสังเกตจากลำต้นของเขา เพราะว่าลำต้นก็จะบอกได้ถึงขนาดของหัวด้วยเช่นกัน รัตนมณีกระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรัตนมณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าแดงอันดาแดงอันดาโทนเขียวประมาณนี้นะครับแดงอันดาโทนเขียว กระถางนี้ให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับแดงอันดาห้าสิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่าบางใหญ่ครับบางใหญ่กระถางนี้นะครับมีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อนะครับ ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ บางใหญ่ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเทพนาคาเทพนาคากระถางนี้นะครับ ออกโทนเขียวนิดนึงนะครับให้ไปในราคาห้าสิบบาทครับเทพนาคา ให้ไปในราคาห้าสิบบาท กระถางนี้มีชื่อว่านพเก้านะครับนพเก้ากระถางนี้นะครับ ความสวยๆแบบนี้ด่างสวยๆแบบนี้กระถางนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับนพเก้า ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเพชรจอมทองเพชรจอมทองกระถางนี้นะครับด่างแบบนี้สวยๆสีสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับเพชรจอมทองราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่ามณีเมฆขลานะครับมณีเมฆขลามณีเมฆขลากระถางนี้ ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับมณีเมฆขลาให้ไปในราคาแปดสิบบาท เป็นบอลกราบนะครับมีมาแล้วนะครับสองหน่อนะครับ สองหน่อขึ้นมาหน่อละหนึ่งใบ มณีเมฆขลากระถางนี้ให้ไปในราคาแปดสิบบาทครับ กระถางนี้มีชื่อว่าเทพดาราเทพดารากระถางที่สองนี้ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะครับแจ้งพ่อค้าด้วยนะครับเทพดารากระถางที่สอง ให้ไปในราคาหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับ กระถางนี้มีชื่อว่าม่วงมงคลครับม่วงมงคลกระถางนี้นะครับ ให้ไปในราคาหกสิบบาทเช่นกันครับม่วงมงคลหกสิบบาทครับ สำหรับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ดนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาชมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าใกล้หน้าฝนนะครับแต่ว่า มีฝนตกหนักอยู่สองครั้งนะครับ สองครั้งก็น้ำจนถึง บริเวณนะครับ ปลูกตะไคร้ ปลูกตะไคร้ไว้พอดีนะครับ แต่ว่าระดับน้ำนะครับตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะมากนะครับสำหรับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องสูบน้ำใส่นะครับ น้ำที่สูบนี้นะครับเป็นน้ำบ่อบาดาล สูบมาแล้วนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้ก็คือ ห้าโมงเย็น ก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับสามสิบเซน เพิ่มขึ้นมาแค่เพียงสามสิบเซนนะครับ ก็ถ้าสูบจนถึงทั้งคืนนะครับจนถึงตอนเช้าก็น่าจะเกือบเกือบถึง บริเวณเดิมคือกอตะไคร่นะครับ ก็อาจจะต้อง เผื่อไว้สักนิดนึงถ้าฝนตกมานะครับน้ำไหลลงมา น้ำก็จะ ถ้าฝนตกหนักนะครับน้ำขึ้นเร็วก็ต้อง อาจจะปิดไว้ประมาณนี้ก่อนในช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งก็ต้อง เพิ่มให้เต็มจนถึงบริเวณ เกือบเต็มบ่อนะ สำหรับ ในจุดนี้ก็เป็นจุดพักน้ำนะครับ จุดพักน้ำของเรา เพื่อทำการลดบอนสี ให้ เติมออกซิเจนเข้าไปนะครับ เติมอากาศเข้าไป เนื่องจากว่าในน้ำบาดาลที่อยู่ใต้ดินนะครับ ตรงนั้นนะครับ ไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจน ที่จะแทรกซึมเข้าไปในน้ำได้ในปริมาณที่เพียงพอนะครับ เราต้องมานำมาพักไว้ในบริเวณ ผิวดินนะครับ เป็นน้ำผิวดิน เพื่อให้เขาได้มีการ เติมออกซิเจนไปในตัว เพราะออกซิเจนจะทำให้มีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยที่ทำให้การเจริญเติบโต ถ้าเราดูดน้ำจาก น้ำบาดาลมาใช้โดยตรงเลย ดินจะแข็งนะครับ ดินจะแข็ง หากเราใช้น้ำฝนหรือน้ำบ่อน้ำคลอง ดินก็จะนุ่ม หากโดนฝนนะครับ ดินโดนฝน ดินก็จะนุ่มเช่นกัน สังเกตได้จากในพื้นที่ที่ ในโรงบอนสีของอัญญาบอนสีนะครับ ถ้าใช้น้ำบาดาลหรือใช้น้ำบ่อตัวนี้ที่สูบมาจากน้ำบาดาลช่วงไหนที่ฝนไม่ตกนะครับ ดินก็จะแข็งเร็ว แล้วเวลารดน้ำเสร็จประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงเดินไปก็พื้นดินแห้งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำฝนฝนตกนะครับ นานๆ นานหรือไม่นานก็ส่วนใหญ่ก็ เดินไปแล้วก็จะชอบลื่นนะครับ น้ำ ก็จะมีส่วนสำคัญน้ำมี คุณคุณสมบัติของน้ำแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ บางอย่างเหมาะสำหรับปลูกพืชบางอย่างเหมาะสำหรับ ใช้ทำการ ชำระร่างกายนะครับ สำหรับวันนี้ทางอัญญาวันศรีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ